วันนี้อีมชวนชิมจะพาไปตลาดครับเดี๋ยวเราต้องดื่มน้ำเพื่อสุขภาพก่อน
อ๋อน้ำใช่ไหม
คอลลาเจน 2,000 มิลลิกรัมเฮ้ย
อ๋อ โอเค
อะไรนี่
เอ้ย
แย่ง
อิม
อะไรใช่ไหม
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรไป
อีหมอบ
ไปยิ้มเร็วกินให้หมดเออ
ไป let's go to ตลาดซุปเปอร์มาร์เก็ต
ได้รับความรู้สึกของคอลลาเจน
ทิ้งมันทำไมไม่กินแก้วให้หมด
ช้อปปิ้ง
เสียดาย
สม
เปรี้ยว
ไปเดิน
ไปครับ ครับ
ยิ้มมองกล้องด้วยอิม
ไปตลาดอธิบายด้วย
เออไป
ตลาดนะครับตลาดที่นี่คือตลาด
ตลาดอะไรครับ
ตลาดอะไรครับผมก็ไม่ตลาดสดสันติสุขนะครับ
สันติสุขครับ แมนบอกแมนมันสันติสุขอยู่อ่ะ
ไม่ท่านสุดตอนกลาง
อ่าไม่รู้ครับผม พูดอะไรต้องเป็นอย่างนั้น
เดินลูก
รีบซื้อนะครับ
ประชาสัมพันธ์เสื้อครับเสื้อ
เสื้อ ตัวเดียวในโลกใช่ไหม
รีบซื้อเถอะครับ มันลด
รีบซื้อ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 อะไรนี่รถ
หยุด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 
ราคาไม่แพงครับ
อ้าวรีวิวซิตรงนี้มีอะไรบ้าง
หารีวิวตัวนี้มันมี
นี่มึงไม่ถามเลยนะว่ากูจะอายไม่อาย
ไม่ให้
มึงไม่อายอยู่แล้วอีม
เอาไปเถอะ
ครับอันนี้ขายมีด มีตาไหมมีตาไหมคนดูมีตาไหม
เนี่ย
มองปลา
20 บาทเออ
อย่าแท็กกูอีกกูอาย
อันนี้ขายอะไรครับอันนี้ขายอะไร
ตัวนี้ขายอะไร
ซ้ายมือซ้ายมือขายอะไร
อันนี้เป็นสิ่งที่แบบออมสินชอบ ขโมยของป้าข้างบ้านไป
มั่วมึง
ผมไม่รู้เรื่อง
เริ่มน้อยแล้ววะ ไก่จะเหลือไหมวะ
มองกล้องด้วยเออ
คนน้อยดีไหมครับ เพราะคนไม่เยอะ
เย็ดเถอะ
ตลาดมีอะไรน่าดูน่ากินอีกหลายๆอย่าง พากเสียงหน่อยพากเสียง
ภาคเสียงอะไร
พากเสียงตลาดอะไรมีอะไรหลายๆอย่างน่ากินน่าดู
โอ้ย ไม่ไหวไม่ไหว
เอาอิมอธิบายดิในตลาดมีอะไรกินบ้าง
ฮะ นี่แค่แหวนเงินทองกินได้อร่อย
เออ
อะไรนี่อะไรนี่อะไรนี่ ว่าอยากตู่
ล อตโต้ครับลอตโต้
อ๋อลอตโต้ลอตโต้
อธิบาย
นะครับคือ
เยอะๆหน่อยเยอะๆหน่อยในคลิปไม่เงียบ
เขาบอกว่า ร้านขายไก่ทอดนี่ไม่ค่าเกินมาก
ร้านประจำร้านประจำเหรอร้านประจำมาอยู่ไหน
โอ้ยเล็กหน่อยนะครับเนาะ ร้านประจำครับ
ร้านประจำเราอยู่ตรงไหน
อ๋ออยู่ครับเนี่ยนะ
ยังอยู่ใช่ไหมยังอยู่
ออมสินชอบมากครับ
เออกูชอบ
ผมไม่กินนะครับวันนี้ผมอิ่มแล้ว
ทำไมนายไม่กินวันนี้
อิ่มคอลลาเจน
อ๋อร้านประจำของเราแล้วครับ โหนายกินเยอะเลยครับ
ไม่กินจริงเหรอ
มึงเอาอะไร
มีแต่ไก่ เจ้านี่ครับข้าว5 บาท
ขายด้วย เอาอะไรดีวะ
โฟกัสที่หน้ามึงอะทำไง
ก็กดตรงหน้ากู อันนี้ชิ้นละกี่บาทครับ
แบบไหนคะ
งั้นเปลี่ยน
ไก่นะครับ
อัน15ตัวนั้นก็15เหมือนกัน
ตัวนี้อ่ะ
ตัวนี้30 บาท
เอาตัวนี้แหละ
ข้าวเหนียวได้ยังลูก
ไม่เอาข้าวเหนียว ไอ้กินเปล่า
กินเปล่าๆพี่แป้งทำจะไม่เค็มหรอ
ๆแล้ว
ข้าวจี่พี่แป้งเค็มๆไปลองชิมดูดิ
ให้รูปคน
ข้าวจี่ครับข้าวจี่
ข้าวจี่ข้าวจี่ มีข้าวจี่อ่ะ มีข้าวจี่อ่ะ
ไหนนะ
หน้าแหกเจ้ คนขาย
เอาไปบอกว่าเค็มหวะ